สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Nan samsam นะครับ ครับ วันนี้พามาหาปลาซิวนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีสองสระครับ นี่แหละครับ แนวที่จะได้กิน <laughs> นี่ด่างของเรานะครับ
ขาดบ่บุนี่
โอ้ ตรงนี้ปลาเยอะเนี่ย ลาก
มันหญ้า
ลากไม่ได้หรอกนี่
บาด ผมใส่ขาสั้นมาบัดนี้
ตอนนี้ไม่น่าจะได้นะครับ
ยันหน้า
แล้วมาฝั่งนี้ครับ
มันจะบาด บาดคักเลยหญ้าฮะ
ตรงนี้ฝนไม่ตกนะครับ น้ำแห้ง โอ้ ปลาไอ้ใหญ่ออกอยู่นั่นน่ะ ฮะ นี่ ครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
ว่าแล้วผืนเดียวกันอี
ขาดบ่
ผืนที่ผมเฮ็ดขาดนะ
ใส่ดีๆ ลากเบาๆ เป็นไรหรอก ครับ รอบสองครับ
เรียกอยู่บ้านอีกรอบ
ขึ้นครับ
ห่วย ตุ้มลงเบิดเลยเด้ล่ะ
ตุ้มใส่หมดก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปเรียกทีหลัง
ครับ เรียกใส่กะละมังบ้านเอา หลายอยู่เด้นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่
รอบสองเยอะครับ นี่ครับ สองรอบ ไปกลับมาเนี่ย ครับหลังจาก ลากไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยกันแล้วครับ <laughs> นี่เราจะพอก็หยุดก่อนนะครับเอา พอแค่กินครับ จับใจเลย เราไม่เอาเยอะครับ เราเอาแค่พอกินครับ ครับลากไปสักแป๊บหนึ่งครับก็เยอะๆเองนะครับแค่พอกินพอครับ จะได้กุ้งตัวเล็กไปหน่อยนะครับเนาะ
ครับเป็นกุ้งไฟครับ มันเป็นกุ้งไฟกุ้งไฟมันเลยตัว
ครับหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการคัดแยกกันอีกทีนะครับ ครับ เดี๋ยวดู โอ้ โดดไปไหนนะ พับหม้อแกงพับหม้อแกงมาหน่อย กระโดดออกมา ครับหลังจากคัดแยกเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เอาแค่พอกินครับผม ครับขอบคุณที่ รับชมนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ